แผงนี้25อันนี้ล่ะ ไอ้24นี้หมดอายุไปแล้ว อันนี้เอาไปทิ้งเฉยดูสภาพเนี่ย นี่ก็ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้
อันนี้ดิ มันยาอีหยังเนี่ย
อันนี้อะไรยาอะไรเนี่ย อันนี้
ที่ว่าคลื่นไส้ใช่ไหม แม่นบ่
ไม่ใช่ อันนี้25ยังไม่หมดสักอันหรอก
อันนี้ยาอีหยังแม่สิเอามาเขียนไว้มันสิลืม
อันนี้ยาแก้อะไรเนี่ย
หั่นล่ะให้เก่งเบิ่งตัวมันมีแต่ยากินแม่นล่ะยาแก้ปวดน่ะมันล่ะ
มีแต่ภาษา
เปมึงนี่เป มันยาดีสำหรับแม่ล่ะเนี่ยแต่แม่บ่รู้จัก
คนดูยาเนี่ยยาอันนี้กำลังเคลียร์ยาของคุณแม่อยู่ว่ายาอะไรบ้าง กำลังดูวันหมดอายุ ยาแก้อักเสบ
อืม
ลดไข้แก้อักเสบ
อันนี้ลดไข้เหรอ
ใช่
ลดไข้แก้อักเสบ
ยาพ็อกเส้น
ลดไข้แก้อักเสบแม่สิได้เขียนตัวอย่างไว้
ลดไข้แก้อักเสบ
ลดไข้ใช่ไหม
ใช้ลดอาการปวดลดไข้
ไข้ ปวดแม่บ่กล้ากินเพราะว่าแม่
ปวดข้อปวดอะไรอย่างนี้นะ
จำมันเออได้เนี่ยก็เอาไปเพราะว่าเขาได้ใส่กำลังหลาย ปวดนะคะแก้ปวดลดไข้นะคะ
ทุกคนแล้วดูอันนี้ยานะ ดูอะไรนะ ดู มาดูวันหมดอายุให้คุณแม่นะ
ยา ยาจะเอาไปกินเมืองนอกมันจำเป็น
แต่ว่าอันนี้คือยังไม่หมดอายุนะดูแล้ว
อันนี้มันยาอีหยังในเปให้แม่อีกด้วยนี่มันก็ต้องเป็นยาดีสำหรับแม่ล่ะนี่
ยาดีอีกแล้วอะไรก็ยาดีหมดเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ
หั่นละเปเอายังว่าเนาะ
แม่มันไม่มีวันหมดอายุเพราะว่ามันถูกอันนี้เป็นอะไรเดี๋ยวดูก่อนนะนี่ไงนี่ไง อ๋อหมดอายุ2025
ได้
เดี๋ยวนะยาอะไรเนี่ยจะอ่านก่อน จะดูให้นะ ซื้อยาอะไรก็ไม่จำอ่ะเนาะ
โอ้ยมันจำบ่ได้ดอกมันหลายมีแต่แม่ไปหาหมอหมดนั่นล่ะเขาก็จัดให้มีแต่ว่าเกี่ยวกับเคล็ดขัดยอก
โลเพลไม้แก้อาการท้องร่วงลำไส้อักเสบ
ลำไส้อักเสบใช่ไหมเนี่ย
เออท้องร่วง
ลำไส้เนาะ
ยังไม่หมดอายุ
ลำไส้หมายความว่า
ท้องร่วงท้องเสีย
ท้องเสีย
Yes sir yes sir
ท้องเสีย ท้องเสียไม่ต้องเขียนไว้มันสิลืม แล้วอะไรเนี่ย อันนี้แก้ไอไหม
อันนี้ยังไม่หมดอันนี้หมดอายุ2028
มันแก้ไอไหม
อันนี้บรรเทาการไอจ้า
เออแก้ไอ
อันนี้มันมีภาษาไทยอยู่
เออมันแม่ก็อ่านบ่ออกคือเก่า ไอ
แล้วทิฟฟี่แบบเยอะมาก
เอา ทิฟฟี่มันต้องได้กินเพราะว่าไปพุ่นมันเป็นหวัดดีได้เก่ง
ทำไมคนสมัยก่อนกินทิฟฟี่กับ
สิให้กินหยังซั้น
ไม่ใช่จะบอกว่าเก่งไม่ค่อยกินเลยนะแต่หมายถึงว่า
ทิฟฟี่มันถือกับแม่
อ๋อ
แม่ได้กินน่ะส่วงวะเลยเดะ ส่วงวัดส่วงวะเลย
ไหนเอายานั้นมาดูไปเอาไปผสมยา
บ่อันนี้สิบ่เอาแล้ว อันนี้ยาแก้แพ้ใช่ไหมยาแก้แพ้หมดอายุยัง
ดูทุกคน เดี๋ยวดูให้นะ แก้แพ้ ทำไมไม่หากระปุกเขาส่งกระปุกอะไรมาให้ทำไมไม่เอามาใช้
มันใส่มันก็หอบไปเมืองนอกบ่ได้ดอกเก่ง
ใส่ดีดูสะทรายอยู่
บัดนี้เราก็สิเก็บใส่ถุงไปตั่วนี่
นั่นแหละถุงมันก็ไม่ได้แยกกันไง
หมู่นี่
ก็ใส่เป็นกระปุก
บัดนี้ก็สิเก็บใส่ถุงตั่ว อันนี้เอาไว้ตั้งแต่ตอนมาพู้นน่ะ
โอ้ยังไม่หมดหมดอายุ2027แก้แพ้
เออ เก็บเออยาแก้แพ้อันนี้ไว้นี่ไม่จะพวกนี้ใส่บ่ได้แล้วนี่
เห็นไหมล่ะ หนูเอานั่นมาดูนั่นน่ะมาผสมกับยาทุกคนถึงจะบอกเอายาปุ๋ยมาผสมกับยาคนเกือบกินแล้วไหมล่ะ
ผสม เอออันนี้ยาอีนาโนพ่อ
ดู เนี่ยทุกคนยาเนี้ยเขาบอกว่า1แคปซูลใช้ได้2 ถึง 5ไร่
แม่กำลังว่าสิเอาไปกินซ้ำคือแม่นแม่กินแล้วบุ
มาบอกเก่งว่ายาท้องเสีย
บ่แม่นแม่กินแล้วดื้อหือ
ดู ไม่งงว่าทำไม1แคปซูลใช้ได้2 ถึง 5ไร่ก็เลยอ่านไงให้มันเขียนเป็นไร่ก็เลยงงเนี่ย
บ่แม่นแม่กินอันนี้หรือที่ว่าแม่ได้ไปหาหมอน่ะเก่ง
ที่แม่เป็นอะไรตอนนั้นน่ะเหรอ
เออ
อ๋อที่แม่เป็นว่า ตอนนั้นที่ว่าเพลียที่ว่าอะไรนะตอน
ที่ว่า ฮากที่ว่าวินโอ๊ยบ่แม่นแม่กินอันนี้หรือเก่งมันอยู่
วันนั้นน่ะเหรอ
เออที่ว่าได้ไปเข้าน้ำเกลือน่ะ
ที่ว่า
โอ๊ยเก่งแม่นอีหลีเด้เก่ง
ใช่ไหม
แม่ว่ามันยาห้ามถ่ายน่ะเก่ง
อ๋อแล้วก็เลยไปกิน ดีนะที่ว่าร่างกายมันขับออกมา
ที่ว่าแม่เจ็บท้องแม่เก่ง
เออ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 ที่แม่ว่าปวดท้องตอนนั้นเออเออจำได้แล้ว
เอ อ
<laughs> เจ้าของกินแล้วที่ว่าปวดแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรที่ว่าปวดไม่ไหวอะนะ
โอ้
นั่นไง
อุ๊ย
แม่กินไปแล้วนะครับดูมันเป็นยาปุ๋ยใช่ไหม
อืม
นั่นแหละเขาบอกว่า1แคปซูลใช้ได้สองแล้วเอามาผสมกับยาคนแล้วก็กินไป
แม่ว่ามันยาอันห้ามถ่ายแหมแม่กินแท้ๆล่ะนี่แม่กินแล้วเดะนี่
เพราะว่าเม็ดมันจะเป็นสีดำๆอยู่แล้วยาห้ามถ่ายเนาะ
ที่แม่เป็นมื้อนั้นล่ะ
ดู เออเออที่ว่าไม่ไหวที่ปวดท้องคักๆกันนะ
ว้ายกินปุ๋ยลงมานี่
เอาไปทิ้งเลย
ทิ้งจั่งใดพ่อเลาสิฉีดน่ะเลาสิฉีดอั่น
เออเอาไปใช้เอาไปใช้อย่างอื่นไม่เอาออกจากยาคน
เออ โอ๊ยแม่บ่รู้จักเนาะโอ๊ยแม่กินอันนี้ล่ะเก่งแม่จำได้อยู่ว่าเป็นยาห้ามถ่ายน่ะ
พอกินแล้วมันปวดท้องใช่ไหม
มันปวดปวดแม่ได้ไปนอนโรงบาลนั่นดิ
มันก็ทำลายในกระเพาะไง
แม่สิเว้าให้พ่อฟังเบิ่งเลาสิร้ายให้ ได้เอายาเลามากินเอา ยาแล้วไปฉีดแบบอันฮอร์โมนนี่แหม ฮอร์โมนข้าวแหมเก่ง
เออใช่ก็มันบอกหนึ่งแคปซูลใช้ได้2 ถึง 5 ไร่ไง
ฮอร์โมน
บ้าใช้ได้5 ไร่เลยนะ
เออ
แล้วตัวเองกินไปแต่ก็ดีแล้วมันไม่เป็นอะไร
ถือว่าร่างกายแม่คักอยู่ดิ
เออแต่ว่า
เอาแม่มื้อนั่นน่ะ
ไม่ใช่พ่อแอบว่าอยากเพิ่มฮอร์โมนแม่เหรอ
บ่ แล้วเบิ่งอุ้ยแม่คิดได้เลยว่าแม่เอาจากนี่ล่ะ แม่เคยซื้อยาน้ำเซเว่นไงมันเป็นยาห้ามถ่ายมันเป็นยาดำๆไง
ใช่ใช่มันจะเป็นแคปซูลดำๆทำไมไม่อ่านก่อน
เนี่ยแม่ก็ว่าแม่อะไรแม่เอามากินแม่กินเลยล่ะมื้อนั้น แม่สิอ่านได้เด้อ
ดีนะวันนี้มาดูให้ไม่งั้นเอาไปอีกนะ
เอาไปเร็วกำลังเก็บใส่เลยเก่งว่าสิให้เก่งบ่อ่านมันเบิดอายุไป
เออก็เลยไปอ่านเจอนะดูแต่อันนี้ดูให้หมดเลยอันนี้ก็จะเป็นพวกยาแก้ไอแก้ไข้อันนี้ยังไม่หมดอายุแต่ว่าอยากให้แม่แยกเป็น
เอ
ไม่งั้นก็เอายางมารัดเป็นอันๆไปว่าอันนี้แก้ไข้
ยบัดใด เออหาด
แก้อักเสบ
หาดอยู่สุปีก็หาดอยู่บัดนี้เอามาก่อนตอนกลับมาก็เอามาแก้ออกไง
เออมาแยกเนาะ เออเออเออนี่
นี่แม่ก็หาดไว้จังซี่ล่ะ
ทำไมไม่กินอีกเม็ดลองดูจะเป็นแบบเดิมไหม
โอ้ยสมพ่อแม่นแม่กินอีหลีแม่สิบอกให้อีพ่อฟังมื้อแลง ไปลักเอายาแล้วมากินไปลักเอาปุ๋ยไปลักเอาปุ๋ยแล้วมากิน
ยาฮอร์โมนไง
เอาแม่กินอีหลีเด้แม่ก็กินยานี่ล่ะโลดแม่ได้เก็บท้องอยู่น่ะ
อ๋อที่มันเป็นที่เป็นตอนนั้นน่ะนะเออ
เอ อ
วีไม่ให้อันตรายนั่นน่ะดีนะกระเพาะไม่รั่วไม่เลยเนาะ
ก็อัน
มันก็จะกัดเนี่ยเข้าใจไหม คนละอย่างกัน
เออแม่กินอีหลีเนี่ยมันอยู่ในถุงยาแม่เนาะ เฮ้อๆ
ดี
คักเถอะ
ดีนะมันไม่ทำให้แบบใจสั่นใจนี่ใจ
โอ้ยเป็นทุกอย่างเก่งแต่ว่าแม่ว่าแม่บ่เคยอ่อนแอจักเที่ยเป็นทุกอย่างเลยน่ะจนว่าได้ไปหาหมอพุ่นล่ะ โอ้ยสิเว้าเหตุผลให้อีพ่อฟังอยู่ เอาแม่กินอีหลีแม่ก็ได้กินอีหลีนี่ล่ะแม่ว่ามันอยู่ในถุงยาแม่เนาะ
ทุกคนดูเออยางมารัดเป็นกลุ่มๆไว้
เป็นชนิดชนิดไปอันนี้หมดอายุยัง
เออ ยางอันนี้ดูให้แล้วไง2020เดี๋ยวนะดูกัน2025อันนี้ยาอะไรเนี่ยแม่
ยาไขมัน
อ๋อยาไขมัน
แม่ต้องขาดความดันไขมันไม่ได้ เฮ้อสมพ่อแม่นแม่เป็นคักเป็นแน่ ท้องเสีย แม่กินคักๆแม่ฮู้จักอยู่ว่าแม่ไม่กิน เฮ้ยฮู้จักสาเหตุแล้วบัดที่นี่
ดีนะไม่เอาไปกินอีก
ฮู้จักสาเหตุแล้วสิเอาไปกินอยู่ได้เก่งมาหั่นน่ะ
เออถ้าไม่ดูให้นะ เอาไปแล้ว
อันนี้ไพลานา นอกซาบูตาโซน ต้องเก็บไว้ที่เดียวกัน เพราะว่ามันเป็นยาควบคู่กัน แม่จะกินบวกกัน มันเป็นยาแก้ไข้ชนิดดีที่สุดสำหรับแม่ ไพลานา นอกซาบูตาโซน ชื่อมันน่ะ
แต่พูดถึงเอาเตรียมไปอ่ะ มันก็ไม่ได้ว่าใช้ตลอดหรอกใช่ไหม มันก็เหมือนแบบว่า
ยามมันเป็นจังอันนั้น เราเตรียมไปกันไว้ไง ถ้าไปซื้อพุ้นมันซื้อบ่ได้ดอก เขาสิไป
ก็ต้องแพทย์สั่งเนาะ ถ้าเป็นอยู่นู่น อะไรเนี่ย
มันขาดกระบองกระเบง อันเดียวกันไหม ท้องเสีย
คนละอันกัน คนละชื่อ
มันก็ไม่ได้เป็นทุกวันหรอก แต่เราไปเตรียมไปไง ยาที่เราคิดว่า
อันนี้ท้องเสีย อันนี้อะไรเนี่ย ดูก่อน
นอกซา บูตาโซน
โทลเพอริโซน อ๋อ ตัวนี้เป็นยาคลายกล้ามเนื้อ
เออ คลายกล้ามเนื้อแม่เอา
2025 ยังไม่หมดอายุ
คลายกล้ามเนื้อแม่เอา
คลายกล้ามเนื้อ
อีตัวนี้คลายกล้ามเนื้อบ่ เออ อันนี้ท้องเสีย
เวลากล้ามเนื้อหดเกร็ง
ได้ละ อันนี้ก็คลายกล้ามเนื้อคือกันบ่แม่นบ่
ไหนดู
แม่เขียนไว้อีหยัง โอ้ แก้ไอตัวนี้
เออ นั่นแหละ คลายกล้ามเนื้อ
แก้ไอ คลายกล้ามเนื้อ คลายกล้ามเนื้อมันกับตัวใดวะ มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่นะ ที่เก่งอ่านน่ะ ไข้ปวด เอา คลายกล้ามเนื้อมีอันเดียวนี่ติ
ดู มันแยกยา
คลายกล้ามเนื้อมันอยู่ในนี่ก็มี
เออ
คลายกล้ามเนื้อคลายกล้ามเนื้อของหมออยู่ในนี่
แยกไว้
ต้องเอาไว้เลย คลายกล้ามเนื้ออยู่ที่นี่
ทำไม เวลาปวดเหรอ
เอาเก่ง มันทำงานเนาะ ทำงานตลอดมื้อเนาะ
พอตอนนอนมันก็จะปวดอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ใช่ไหมคลายกล้ามเนื้อ
ไม่ใช่ อันนี้มันอะไรเนี่ย ดูให้เราเมื่อกี้เนี่ย
ปวด ไข้ปวด แต่บ่คลายกล้ามเนื้อเด้อ
บอ มันคนละอัน อันนี้สำหรับคลายกล้ามเนื้อ อันนี้มันยาสำหรับ อันนี้มันยาแก้ไข้ตัวนี้
เออ แก้ไข้ก็เอาไป
แก้ไข้ แก้อักเสบเฉยๆ ลดไข้ ลดอะไรอย่างนี้
นี่ไง แม่เขียนไว้แล้วนี่ไง แค่นี้ก็พอแล้ว ซุปีนะแม่ซื้อยาเบิดละ 4,000 พุ้นเด้เก่ง ซื้อยาไป
จะเตรียมให้ลูกน้องไปด้วยเนาะ
แม่นยามเขาฉุกเฉินจั่งซี้เขาบ่ได้เตรียมไงเขาไม่รู้จักอะไรไง
ใช่บางคน
แม่มียาบ่มีก็ได้เอาให้เขา
เออ
เพราะลูกน้องมันก็อาศัยเราคือเก่า
แล้วไหนยาปวดประจำเดือน
ประจำเดือนไม่มีค่ะเพราะมันหมดแล้วคนปานนี้นะเก่งมันก็หมดประจำเดือนล่ะสิว่าเป็นประจำเดือนยุ่งใด มีลูกอ้างลางกลับมาบ้านแล้ว
เอาเดี๋ยวไปอยู่นู่นก็คือมีเวลาไปนู่นเลยนะ ไม่เป็นประจำเดือนแล้วนะแม่หมดแล้ว
จ้า แต่40คนก็หมดแล้วเด้อ
นี่นะ
อันนี้ยาฆ่าเชื้อ จำเป็นเวลาเราเจ็บคอเรากินนะเนี่ย
อืมเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนเนาะ
อันนี้ ใช่นี่ยาฆ่าเชื้อตั้งแต่หมอเพิ่นก็เอาให้เนี่ย
จ้า
ไม่ต้องจับต้องทำ นี่ไง
ยาฆ่าเชื้อเวลาเป็นแผลเป็นอะไรก็กินได้แล้วนะ
ใช่ อันนี้ภูมิแพ้นะคะแต่ว่าแม่ไม่ค่อยเป็นดอกเลยแม่ไม่ได้นอนแอร์แล้วแม่ไม่ค่อยเป็น
แล้วอยู่นู่นเขาก็เป็นอากาศหนาวอยู่แล้วเนาะ อากาศมันก็จะเย็นอยู่แล้ว
แต่ก็เอาไปแล้วก็เราก็เตรียมไป
แล้วก็เตรียมไปนะจ๊ะ
อันนี้ยาแก้ไอดีที่สุดนะเนี่ยพวกนี้
ดีที่สุดเลย
แก้ไอดีที่สุด อันนี้ท้องเสีย
อืม
แก้ปวดนี่ซ้ำเป็นยาไข้แล้วเนาะซ้ำเป็นยาแก้ไข้แล้วมัน
ใช่ก็แก้ปวด
กล้ามเนื้อ
ดู ถ้าไม่เอาพวกวิตามินอะไรไปกิน พวกแบบว่า คอลลาเจนพวกอะไรอย่างเงี้ย
สำอางไม่ได้ค่ะ คอลลาเจนไปหอบไปอย่างสำอาง พวกสำอาง
ได้ทาครีมทาอะไรมาอยู่นู่น
ไม่ค่ะ
ไม่ทาเลยเหรอแต่กลับมาขาวเลยนะ
อยู่พุ่นอากาศมันดีเฮาได้ของผ้าทุกมื้อไงเราได้ใส่เสื้อผ้าทุกวัน
เออ
ใส่แบบหนาๆอย่างเงี้ย ไปบำรุงคอลลาเจนคอลลาเจนมันเวลากินดอก ยาแก้ไอ ยาแก้ไอ ยาแก้ไอ
กำลังเตรียมยาเตรียมของเนี่ย กระเป๋าก็จะกำลังยังไม่จัดนะ แต่ว่าก็เตรียมว่าจะเอาอะไรไปอะไรยังไง แต่หลักๆชุดเราก็ไม่ได้อันมีอะไรเนาะ มันเป็นชุดซ้ำๆเนาะ เพราะว่าเราไปทำงานไม่ได้แบบใส่ชุดอะไรมากมายนะครับ
อุ้ย ไปใส่ชุดอีหยัง ไปเอไปโอ่งอีหยัง มันอยู่ในป่า ไปเอไผ
ก็โชว์ฝรั่ง
จ้า มีฝรั่งจักโตใคร อันนี้กล้ามเนื้อ แก้ไข้กล้ามเนื้อก็อยู่ด้วยกัน ไดฟิลีนเนี่ยมันเป็นยากล้ามเนื้อ
อันนี้ยาอะไรแม่
ยาห้ามถ่าย
ยาห้ามถ่ายนี่คือหลายแท้ บ้า อันนี้แก้เมารถด้วยนี่
เอาดิ
<laughs> เออ นี่แก้เมารถ นี่ เขียนภาษาไทยไว้อยู่
โอ้ย แม่บ่เมาดอก อันนี้ยาอะไรเนี่ย
แก้เมาเครื่องบินเนี่ย เอาไปกินเลย
อุ้ย แม่บ่
เมารถเมาเรือบรรเทาอาการอาเจียน
เออ อาเจียนเหรอ
อาเจียนเมารถเมาเรือ
อาเจียนเหรอ ใส่ละอาเจียนอยู่ใส่อีกล่ะ มันมียาอาเจียนอยู่นะ อันนี้ไทเลนอล หรือบรูเฟน อาเจียน อาเจียนนะจ๊ะ ต้องเอาไปค่ะ
ทำไมคลื่นไส้เวียนหัวนี่หรอ
เวลาเฮากินกาแฟหลาย อันนี้ทิฟฟี่ สิได้เอาไว้ให้พ่อเนาะ พ่อลาวบ่ค่อยเป็นอีหยังดอก
เออ ก็แบ่งเก็บไว้นะครับ เตรียมยา